คลิปนี้มีดราม่าหลังจากงานเกิร์ลครับช่อง สาม จบลง ก็เกิดดราม่าสนั่นโลกโซเชียลทันที เมื่อมีการแชร์คลิปขณะที่ทีมนักแสดงหญิงของทางช่อง สาม กำลังแข่งขันเล่นแชร์บอล ระหว่างทีมสีชมพูกับทีมสีฟ้า กับช็อตที่นักแสดงสาวน้ำฟ้าธัญญภัสร์ซึ่งอยู่ทีมสีฟ้า และเก๋ไก๋สไลเดอร์อยู่ทีมสีชมพู ซึ่งเหตุการณ์ในคลิปเป็นเหตุการณ์ที่เก๋ไก๋และน้ำฟ้า ยืนรอรับบอล เดี๋ยวเราไปชมเหตุการณ์ดังกล่าวกันค่ะ
ใครรออยู่ข้างหน้าเลยครับตอนนี้บอลอยู่ที่สีชมพูครับ โอ้โห
และแน่นอนว่าหลังจากคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปแพร่หลายกับมีดราม่าถล่มน้ำฟ้าธัญญภัสร์บางก็บอกว่าดูคนก่อนไหมสะบัดขนาดนั้นยังห่วงบอลไม่เข้าตะกร้าเหวี่ยงอะไรแรงขนาดนั้นหวังคะแนนอย่างเดียวเลยนะสงสารเก๋ไก๋ตัวนิดเดียวบางก็บอกสงสารเก๋เกินน่าจะเจ็บล้มแรงมากรองเท้าหลุดเลยทุกมุมกล้องดูยังไงก็แรงอ่ะสงสารเก๋เก๋ล้มไปต่อหน้าขนาดนั้นยังโยนต่ออยากชนะไปไหมพี่สาวแต่คนล้มอยู่ตรงหน้าเลยนะแกสนใจบอลมากกว่าอีก เล่นจริงจังเกินไปนะบางที น้ำฟ้าไม่สนใจแต่แรกไม่พอมีการดูบอลตัวเองจะเข้าตะกร้าไหมอีกต่างหากจริงจังไปไหมบางก็บอกชนะได้อะไรเหรอได้บ้านได้รถป้าแรงเกินตัวปิวเลยบางก็บอกอุบัติเหตุเข้าใจทุกอย่างแรงไม่เท่ากันแต่ติดตรงทำเพื่อนล้มแล้วยังห่วงบอลโอ้ยรอให้บอลเข้าจนได้ถึงค่อยมาช่วยเรียกว่าหลากหลายความคิดเห็นดราม่าสนั่นกับเหตุการณ์ดังกล่าวเนืองแน่นแต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนกลับมองว่าไม่เห็นด้วยกับดราม่าดังกล่าวบ้างก็บอกว่ากีฬามันก็ต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติจะดราม่าอะไรกันอ่างงเรื่องแค่นี้แต่จะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ให้ได้เลยหรือว่าคนที่ดราม่าไม่เคยเล่นกีฬาคะเจ้าตัวทั้งสองไม่ได้อะไรเลยแฟนคลับบางคนก็ดิ้นกันใหญ่คนหนึ่งเป็นนักกีฬาคนหนึ่งไม่เล่นกีฬาความแข็งแรงมันต่างกันค่ะน้องเขาก็ไม่ได้ตั้งใจมันก็ต้องมีบ้างที่เกิดอุบัติเหตุขณะเล่นบางก็บอกไม่เคยเล่นกีฬาเหรอคะคนแรงเยอะก็ได้เปรียบคนน้อยเป็นปกติจังหวะบวกกันก็มีล้มกันบ้างล้มแล้วกลับมาขอโทษก็ถือว่าจบในสนามฟุตบอลก็มีเห็นเยอะแยะแต่ถ้าล้มแล้วเหยียบซ้ำก็ใบเหลืองใบแดงว่าไปทุกอย่างมันมีผิดพลาดกันได้ไม่มีใครอยากให้เจ็บตัวทุกคนเป็นเพื่อนกันทั้งนั้นเนอะรักกันรักกันค่ะไม่ได้เป็นแฟนคลับใครค่ะแต่ไม่โอเคที่ดราม่าว่าน้ำฟ้ากีฬามีปะทะกันคือเรื่องปกติทุกกีฬาที่เป็นบอลยังไงก็เจ็บตัวคนที่ว่าน้ำฟ้านี้ไม่เคยเล่นกีฬาหรือไงต่อไปคงมีคนยี้ดาราคนนี้เพราะแฟนคลับนะเอาจริงๆคนเขาเล่นกันเขาขอโทษยิ้มแย้มเล่นต่อสนุกสนุกอีกคนที่ไม่เห็นแค่บางช่วงเวลาก็ดราม่าฉ่ำเรียกได้ว่าหลากหลายความคิดเห็นกันเลยทีเดียวละค่ะต่างถกสนั่นกับคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวแต่ใดๆคือทั้งน้ำฟ้าและเก๋ไก๋สองคนต่างเข้าใจกันแล้วเพราะน้ำฟ้าก็ยกมือขอโทษเก๋ไก๋ไปแล้วเก๋ไก๋ก็ไม่ถือโทษโกรธและเล่นกีฬากันต่อไป ชาวเน็ตควรจบดราม่าได้แล้วนะคะ